เราเห็นตัวเองทีละน้อยละน้อยเห็นลำไรลำไรลางๆขึ้นมาทีละนิดละนิดละนิดโอ้เราเห็นนิพพานเลยนะ แต่เมื่อไหร่จะถึงยังไม่รู้เลยเหมือนว่าความหวังมันเกิด ฉะนั้นทางเส้นนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้หมายถึงว่าคนนั้นบรรลุธรรมถึงจะรู้แค่คนนั้นเริ่มทำระยะหนึ่งก็จะเริ่มรู้แล้ว แล้วก็จะเปรียบเทียบกับสมาธิตัวเองที่เคยทำมาก่อน ว่าเราทำสมาธิมานานกับวิธีนี้เนี่ย เราจะเห็นชัดเลยว่าคนละเรื่องเลยนะ คนละเรื่องเลยว่าจิตนี้มั่นใจทางเส้นนี้มั่นใจนี่คือมรรคนะ ฉะนั้นคนก็ไม่ได้ว่าพิสูจน์มากมายอะไรพิสูจน์ระยะหนึ่งก็เริ่มรู้แล้วว่า มั่นใจในทางเส้นนี้ ว่าจะพาให้เราเนี่ย พ้นทุกข์ได้ นั่นเป็นเรื่องอัศจรรย์ หลายคนก็ทำมาก็มีความ ศรัทธา เวลาเราเห็นตัวเองใหม่ๆนะร้องไห้นะหลายคนร้องไห้เลย เราเหรอเนี่ยเราไม่มีอะไรเราจะต้องตายอย่างนี้เหรอเราจะต้องเน่าอย่างนี้เหรอ มันร้องไห้เลย ร้องไห้ถือว่าดีนะเพราะว่าจิตเราเริ่มยอม การร้องไห้หมายถึงจิตเราเริ่มยอมรับขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมามันแข็ง มันกระด้างมันดื้อมันด้าน นะมันไม่เคยร้องกับใครเลยง่ายๆเลย นะ แต่มันร้องขึ้นมาเนี่ยหมายถึงว่ามันเริ่มยอมรับขึ้นแต่ว่าเราก็เห็นว่า มันยังไว้ใจไม่ได้นะร้องอันเนี้ย แต่มันก็เป็นนิมิตหมายอันหนึ่งที่เราเริ่มเข้าใจจิตมันเริ่มยอมรับขึ้น เพียงแต่เราทำให้มากเท่านั้นเอง เราต้องชัดแจ้งแน่นอนนะแจ้งแล้วเนี่ยโอ้โหภาพเราชัดที่สุดและไม่มีการดับเลยตลอดชีวิต ทำไมมันยากขนาดนี้เพราะการเห็นจิตเราเห็นตัวเองเนี่ยเห็นแล้วยังไม่พอนะให้จิตเนี่ยซึมแทรกอยู่ในเนื้อหนังเราด้วยอ่ะ มันไม่ได้เห็นแล้วเห็นเลยนะเห็นแล้วแทรกซึมเข้าไป จนตัวเรานี่หนึบหน่วงหนับไปหมดเลย มันจะซึมเข้าไปจนมันซึมให้หมดนั่นแหละจนไม่ให้เหลือเล็ดลอดไปไหนอ่ะ มันไม่ได้เห็นเปล่าๆมันเห็นแล้วแทรกซึมเข้าไป เนื้อหนังเราทุกอนูนั่นแหละ มันขนาดนั้นเลยนะมันลงรายละเอียดขนาดนั้นจึงเห็นหมดเลยเหมือนเนื้อของเราเนี่ยเหมือนเนื้อแตงโมนั่นแหละ ฉ่ำโอ้โหทุกอนูขุมขน โอ้เรารังเกียจตัวเองนะมีแต่เลือดแต่เนื้อยังไม่ตายนี้ก็ดูเหมือนว่ามันสกปรกมาก ทำให้เราเนี่ยเบาบางจากกิเลสทั้งหมดเนี่ยไม่รู้จะรักใครไม่รู้จะโกรธใครเป็น ไม่รู้จะหลงอะไรกันแล้วเราเห็นอย่างนี้เนี่ยแต่ว่ากิเลสเก่ามันก็ยังแรงอยู่นะกิเลส แต่ก็เบาไปเยอะนะใหม่ก็ เขาเรียกว่าจิตส่วนได้ก็ส่วนได้ไอ้ส่วนดื้อก็เยอะอยู่นะมันก็เลยคานน้ำหนักกันอย่างนั้นแหละ ส่วนได้ก็เริ่มยอมรับไอ้ส่วนดื้อก็ยังคัดค้านอยู่มันก็สู้กันไป ระหว่างจิตเราเห็นตัวเองเรามั่นใจแต่ระหว่างจิตเราหลุดไปเห็นคนอื่นเราเอาอีกแล้วไปป่วนอีกแล้วนะแล้วก็กว่าจะดึงมาก็ยาก มันเป็นสงครามที่สู้กันมากมายนะในชีวิตเรา ระหว่างจิตเดิมแท้ที่เราไปหาสิ่งที่เก่าๆแล้วก็ระหว่างจิตใหม่ที่จะดึงมาหาเห็นตัวเองเนี่ย มันเป็นสงครามที่สู้กันยาวนาน มากมาย เราก็ต้องสู้ไป เมื่อไรเรายังไม่ถึงครึ่งเนี่ย อาตมาว่าทุกคนเหนื่อยหนักมาก นะเรารู้ว่าทางเส้นนี้เราทำมาเยอะนะรู้เลยว่ามันเหนื่อยมันหนักเพราะอะไรเพราะยังไงเราก็ลองเขาเขายังเป็นต่ออยู่นะ เมื่อเราเนี่ย 30% สมมตินะเขาก็70อยู่ เราก็ยังเป็นผู้น้อยกว่า เมื่อไรเรา50เนี่ยเขาก็ยัง50ก็ยังยันกันอยู่แต่เมื่อใดเรา60เข้าไปเนี่ยเขาเริ่มเล็กลง มันจะเบาลง ฉะนั้นจึงว่าเป็นเขตของคือเลย50ไปเนี่ยจะเป็นเขตของพระยาเจ้าแล้วล่ะ นะโสดาสกิทาอนาคาประมาณนั้น แล้วเวลาเราเห็นตัวเอง 60-70% เนี่ยมันทำไม่ยากแล้วอะมันง่ายขึ้นเพราะอะไรเพราะเราเนี่ยเหนือกว่าหรือแต้มเหนือกว่าน้ำหนักของเรามากกว่า จะหายใจได้ทั่วท้องหน่อยเมื่อก่อนหายใจไม่ทั่วท้องเลยมันสู้กันจนเขมวไปท้องตลอดเลยนะมันเก่งมันดื้อมันพยายามประคับประคองให้ได้มันเหนื่อยมันหนักไปหมด นะ มันต้องผ่านสงครามตรงนี้แหละสู้กันเยอะนะ มันเป็นเรื่องที่ว่าสงครามภายใน ต่อมาเราเกินครึ่งไปแล้วเนี่ยมันจะง่ายขึ้นง่ายขึ้นเพราะเราใหญ่เขาเล็กลง จนกว่าเราเนี่ย ถึง100เลยเขาจะสลายตัวเลย ไม่น่าเชื่อนะมโนวิญญาณของเราดับได้อะ ภาพเราก็เลย 100% ภาพคนอื่นก็เหลือ 0% นึกถึงใครไม่ได้แล้วปรากฏว่าเราออกเกลี้ยงเลย ซึ่งแต่ละชาติเนี่ยเราเก็บคนอื่นมาคิดเนี่ยหลายชาติแล้วเรามาออกชาตินี้จนหมดเกลี้ยงเนี่ยเหลือแต่ภาพเราเป็นคนสุดท้าย ชนะแล้ว กลายเป็นว่ามโนวิญญาณที่เราไปนึกถึงคนอื่นอยู่ข้างนอกเนี่ยกลับมาอยู่ตัวเองได้สำเร็จ ฉะนั้นธรรมชาตินี้เนี่ย เราทุกคนมีอยู่แล้วในกมลสันดานในจิตใจของเรามีทุกคนอยู่แล้วธรรมชาติเห็นแจ้งนี่นะแต่มันไปเห็นแจ้งคนอื่นเลยสิ มันแจ้งผิดคนไปหน่อยเราต้องย้าย ธรรมชาตินั้น กลับมาที่เห็นตัวเอง แต่ปรากฏว่าด้วยความเพียรของเราย้ายได้สำเร็จเราจะเป็นถึงพระอนาคามี เป็นหนึ่งพระอนาคามีเลยนะ เราถือว่าเป็นพระอนาคามีก็จ่อพระอรหันต์แล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราค่อยไปทำสมาธิทีหลัง นะ ซึ่งพระเจ้าก็ทำใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ทีหลัง ทำครั้งแรกนะ ใต้ต้นว่าใช่ไหมล่ะ แล้วต่อมาก็ทำกับอาลาบททุกดาบททำสมาธิอย่างเดียวเนี่ยก็ไปไม่ได้ สุดท้ายถ้าเราเห็นตัวเองแจ้งแล้วเนี่ยเราก็มา ทำสมาธิ เวลาเราเข้าสมาธิก็นิ่งออกมาก็ภาพตัวเองก็เด้งหลับเลย ก็กลายเป็นว่าสมาธิกับตัวเองตัวเองกับสมาธิ อันนี้แหละจึงว่า เป็นเรื่องของ คนที่เห็นแจ้งแล้วเนี่ยก็จะเป็นเครื่องอยู่ของชีวิตประจำวันได้ แล้วสุดท้ายเนี่ยเราเอาทำไมต้องนึกแต่เรื่องตายเพราะความตายเป็นความจริง มันจะรอเราข้างหน้าอยู่แล้วซึ่งเรากำลังเดินเข้าไปหานะ ทุกคนเดินเข้าหาความตายหมดอะ ไม่รู้จะตายวันไหน แต่ไม่ได้นึกเนี่ยมันเป็นคนประมาทไป นะถ้าเรานึกเนี่ยเป็นคนที่ไม่ประมาทนั่นเอง นะทำให้เราได้เรียนรู้กับความตาย ก็ขอบคุณความตายที่มีมาทำให้เราได้นึกถึง แล้วก็ทำให้เราในละกิเลสได้นะกิเลสเราจะเบาลงจะบางลงเห็นได้ชัด จิตมันจะนิ่งลงนิ่งลงนิ่งลงนิ่งมาก นะแต่ต้องเห็นตื้นๆนะเห็นลึกไม่ได้เวลาจิตเนี่ย คือเวลาเราพิจารณาไประยะหนึ่งเนี่ยสมาธิฌานนี่จะเยอะมากเลย ขออย่างเดียวอาตมาอยากให้คนเนี่ยอย่าเข้า อาตมาไม่อยาก คือมันมาเองนะ มันมาเองบางคนบอกว่าทำแล้วจิตมันคอยจะนิ่งอ่ะทำไงดีอ่ะ มันคอยจะนิ่งอยู่แล้วนิ่งแล้วมันจะเข้าวุบเข้าไปเลยตัวจะแข็ง นะนั่นแสดงว่ามันลึกไปแล้วต้องถอย ระยะนั้นน่ะ ตัวหายเลยนะมีแต่จิตมีแต่ว่างเลย จิตจะขาวเลย แสดงว่าเราเข้าลึกไปต้องถอยใหม่ ถอยแล้วนะตัวเราก็เริ่มโผล่ถอยแล้วนะยังไม่พอวันหลังก็ต้องถอยเลย ถอยชอบทุกวันเลย ไม่ถอยไม่ได้ถ้าไม่ถอยนะมันจะลึกแล้วจะเข้าฌานเลย หลายคนบอกว่าคนที่พิจารณาตัวไม่เอาสมาธิเนี่ยอย่าคิดว่าไม่มีสมาธินะมากนะ มีมากด้วยแต่เราถอยหนี อย่าคิดว่าเราไม่มีสมาธิเรามีแต่เราไม่เอา เพราะเรารู้ว่าเอาไปเนี่ย มันก็ไม่เห็นตัวเอง มันก็ไปนิ่งอยู่เฉยแต่มันสบายเท่านั้นเอง เรานิ่งแล้วมันสบายแต่เราอย่าเอาความสบายมาเป็นประมาณ สบายแต่ไม่เห็นตัวเนี่ย มันก็สบายไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ฟุ้ง แต่เอาไม่อยู่นะ แต่เรามาพิจารณาตัวเนี่ยมันไม่ค่อยสบายมันจะต้องหาเรื่องหาเรามันต้องหาอุบายมันกรรมวิธีมันเยอะทำให้เราเนี่ยวุ่นวายเหมือนกันที่จะต้องเอามาหาอุบายกันแต่นั่นคืองาน นะมันเป็นงานที่มันจะต้องมีการสะสางนะ เราทนเอาหน่อยมันจะวุ่นวายหน่อยแต่มันไม่ได้ฟุ้งมากมายอะไรนะมันวุ่นวายเรื่องว่าจะหา อุบายยังไงดีวันนี้อุบายนี้กันแล้วอันนี้กันแล้วทำมาหลายวันแล้วมันก็ซ้ำซากแล้ว มันต้องหาทุกวัน มันต้องหาอุบายให้อยู่นั่นมันเป็นภารกิจเราอย่าไปติดสมาธิแล้วสมาธิมันจะเข้ามาแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เผลอหน่อยเดียวเนี่ยไปดูจิตหน่อยปุ๊บเข้าเลยดึงเข้าเลยบางครั้งไม่เข้านะบางครั้งเราดึงมานะมันดึงเข้าเลยนะดูดเข้าเลยแหละ ฉะนั้นคนที่ไม่ทำฌานแต่ทำไมฌานเยอะมาก นะพิจารณาตัวในฌานเยอะนะ แต่อาตมาขอร้องว่าอย่าเข้า เราอยากจะเข้านะเราไปเข้าตอนที่เราเห็นแจ้งตัวเองก่อน ตอนนี้ภารกิจที่เราเห็นแจ้งมันยังไม่ถึงไหน <laughs> มันแค่ลางๆเองถ้าเราไปแวะตรงนี้นะมันก็จะช้าตรงนั้นเลย นะเราต้องประเมิน ถ้าช้าตรงนั้นเดี๋ยวอันนี้ก็ล่มอันนี้ก็จมไปด้วยกันมันจะพังทั้งคู่เลยตอนนี้เดี๋ยวสมาธิเราก็จะหายฌานเราก็จะหนีจากเราไป แล้วเราก็จะมาเริ่มนับหนึ่งใหม่อีกแล้ว นี่คือปัญหา ฉะนั้นสมาธิมาทีไรเนี่ยบางครั้งนะตัวเราเห็นชัดๆอยู่เนี่ย เวลาสมาธิมาเราเริ่มขาวละเริ่มขาวละเริ่มหายเลยนี่แต่ความว่างละ นั่นหมายถึงเราลึกไปแล้ว ถอยใหม่ ไอ้ที่ถอยเนี่ยเขาเรียกสตินะ ที่ตื้นๆเนี่ยสติแล้วมันตัวเราจะโผล่ขึ้นเวลาถอยจิตเนี่ยถอยแล้วอย่าอยู่แคบๆถอยแล้วกระจายจิตนิดๆให้มันกว้างๆไว้ ถ้าเรามาแคบจิตนะมันดูดเข้า สมาธิมันก็จะเข้าฌานนั่นแหละ ฉะนั้นอาตมาไม่เชียร์ฌานเพราะฌานเนี่ยเราก็ เกิดทุกคนแหละเกิดเยอะด้วยไม่ใช่น้อย เวลามันเกิดขึ้นหูมันจะดับแล้วมิ้งเลยมันจะดับไปเลย มันจะซ่าขึ้นไปในหัวมันจะดับวุบไปเลย <coughs> ดับนี้ไม่ได้ว่าหลับนะดับหมายถึงมันดับประสาทหูเราจะดับแล้วก็เหมือนเราไปอยู่อีกล็อกหนึ่งนะมันลึกเข้าไปอะ ตัวเราจะแข็งขึ้นนะแต่มันสบาย <laughs> สบายเราก็ติดใจไอ้สบายนี่แหละ นะ ฉะนั้นสบายเนี่ยเขามาล่อเราถ้าเขาเอาทุกข์ๆมาล่อเราจะไปติดยังไงล่ะเขาก็เอาสบายมาล่อให้เราเนี่ยไม่ไปทางเช่นนั้น ดึงไอ้เนี่ยออกมาซะอย่าไปมรรคอย่าไปมรรคแล้วจะไปนิพพานเราจะลังไอ้คนนี้อยู่กับโลกไม่ได้ มันเป็นเล่ห์เหลี่ยมของเขา รู้ไหมว่าฌานเป็นของมาร ที่เขาจะมาดึงทุกคนออกจากมรรค นะฌานนี่มันเป็นเรื่องของมารอยู่แล้ว นะฉะนั้นเราอย่าไปหลงเขา เขามาด้วยความปราณีตทั้งนั้นเขาไม่มาด้วยความหยาบหยาบหรอก เขาจะหลอกคนทั้งทีนะเขาจะเอาของหยาบมาหลอกทำไม นะเขาก็ต้องเอาของปราณีตมาหลอกฉะนั้นทุกคนเกิดหมด อย่าเข้าใจนะว่าคนอื่นเขามาบอกว่าวิธีพิจารณากายเนี่ยไม่ทำสมาธิอย่างเขาเนี่ยไม่มีสมาธิโอ้โหเยอะนะไม่มีได้ยังไง เรามีเยอะแต่เราไม่ให้ความสำคัญเขา เท่านั้นเองแล้วไม่ใช่ว่าเราไม่เข้าแล้วไม่ให้ความสำคัญแล้วเขาจะหนีไปไม่หนีนะเขาก็จะประกบข้างๆเราไปเรื่อยๆเหมือนตื้อเราไปเรื่อยๆนะแต่เราไม่ใส่ใจมันก็เหมือนตามก็ตามมาสิแต่ข้าก็ไม่ใส่ใจเจ้าหรอก มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเขาก็ตามไปเรื่อยๆนั่นแหละเหมือนคู่ขนานไปนั่นแหละ นะเขาก็ไม่ได้หนีหรอกเขาจะตื้อเราให้ได้นั่นแหละตื้อเราให้ได้ ฉะนั้นเราต้องเห็นตัวเองแจ้งก่อน ถึง 100% แล้วเข้าไปเลยทีนี้ เข้าที่ไหนก็ยันไปเลย ยันโน่นอรูปฌานไปเลย ตรงนั้นเขาไม่ว่าพระเจ้าก็ให้เข้าอยู่แล้ว แต่ระหว่างนั้นนะจิตเราเห็นตัวเองลอยแล้วมันไม่มีงานทำแล้ว เราค่อยเอาภารกิจนี้ถ้ามันไม่ยากหรอกพลิกฝ่ามือมันก็เข้าได้แล้วฌาน มันไม่ยากเลยเพราะมันตีคู่ของเรามาเสมอ แต่ว่าเวลาเห็นตัวเองมากๆนะเข้ายากเหมือนกันนะ เขายากไม่ต้องกลัวนะ ให้เขายากไปก่อน ง่ายไม่ค่อยดีหรอก แล้วเราเนี่ยเขายากเพราะอะไรเพราะจิตเรามั่นในร่างกายมากมันรวมไม่ลงมันดึงไม่ลง มันดึงเข้าฌานไม่ได้เพราะ จิตเรามันซึมแทรกเนื้อหนังเราเยอะ มันดึงเข้าชาติดึงกระชากออกจากจิตจากร่างกายเราไม่ได้ มันก็เลยทำให้เข้าฌานยาก การที่เข้าฌานยากตอนหลังมาเนี่ยดี ถือว่าดีถือว่าจิตเรามั่นคง ในเรื่องของญาณเยอะ นะ ให้มันเข้าไม่ได้ก่อนไม่เป็นไรเข้ายากก็ยากยิ่งดี จนกว่าเราจะเห็นตัวเองแจ้งแล้วเนี่ยเราค่อย ไปทบทวนอีกทีหนึ่ง ฉะนั้นตอนที่พุทธเจ้านั้นนั่งใต้ต้นสีมาโพนะพุทธเจ้าก็เข้าฌานไม่ได้ เพราะอะไรเพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยพิจารณาร่างกายมาเยอะเห็นแจ้งแล้วเนี่ยเวลาแจ้งมากๆเนี่ยมันอยู่ที่ตื้นเนี่ยมันแจ้งได้เนี่ยเวลาเข้าฌานเข้าไม่ได้พุทธเจ้าก็นึกถึงว่าเมื่อก่อนเราก็เคยทำฌานนะตอนนี้เข้าไม่ได้แล้ว เราจะเข้าละตอนนี้ เราถึงเวลาที่จะเข้าแล้ว เราจะเข้าวิธีไหนดีก็นึกได้ว่าตอนที่แรกนาขวัญนะทำด้วยอานาปานสติ เราเข้าปฐมฌานได้เอาวิธีนั้นมา ทั้งที่ว่าตรงนั้นเราเคยทำมานานแล้วเนี่ยเราก็จำอาการนั้นได้ แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำมานานก็เลยทำให้เราเนี่ยเข้าไม่ได้ก็มาซ้อมสักนิดหน่อยเดี๋ยวก็เข้าได้พอดีนะเพราะอะไรเพราะเราเคยเข้าอยู่แต่ว่าทิ้งห่างเหินมาระยะหนึ่ง อันนี้เราจะเข้าแล้วเนี่ยมันก็เลยซักซ้อมหน่อยหนึ่งเดี๋ยวมันก็เข้าร่องเข้ารอยจนได้พระเจ้าก็เข้าฌานได้ เข้าฌานออกฌานก็ไปถึงวิชาสามก็บรรลุในคืนนั้นเลย นะอันนี้เราไปเอาตรงนั้นเลยเนี่ยไม่เห็นกายมาก่อนเนี่ยไปไม่รอดหรอกมันเป็นฌานโลกีหมด นะเพราะว่าออกมาก็ไปหาคนอื่นเลยว่าตัวเองไม่ได้สร้างไว้ไง ฉะนั้นจึงว่าต้องสร้างตัวเองให้แข็งแกร่งจนอื่นหายไปก่อนเราค่อยไปทำเมื่อเราทำแล้วเนี่ยเข้าฌานปุ๊บเนี่ยก็นิ่งไปออกมาภาพเราเด้งรับเลย เพราะภาพเราได้ทำไว้แล้ว ภาพคนอื่นเอาออกแล้ว มันก็ไม่มีปัญหาเรื่องนี้ นะก็เลยว่าเป็นโลกุตตรสมาธิ แต่พระเจ้าก็บอกว่าถึงแม้จะเข้าฌานได้แต่ถ้าใช้ตอนเป็นนะ ตอนตายเนี่ยอย่าเข้า นะให้ตายคาภาพตัวเองไว้ เราก็ทำมาดีแล้วเนี่ยเราเห็นชัดอยู่แล้ว เราก็ตายคาภาพตัวเองห้ามเข้าฌานถ้าเข้าฌานปุ๊บจะติดสุทธาวาส5เลย ซึ่งสุทธาวาส5เนี่ยเป็นของคนที่พ้นราคะไปแล้วแต่ยังเกิดต่อไป ด้วย ฌานนั้น ฉะนั้นสัญญาณ5เนี่ยเป็นของพระอนาคามีขึ้นไปเท่านั้นเลยไม่มีกามทั้งหมดแต่ไปนิพพานไม่ได้ เพราะว่าเวลาจะตายเนี่ยไปเข้าฌานตายเพราะเข้าฌานตายเนี่ยมันไม่เจ็บเนี่ย เวลาเข้าปุ๊บเนี่ยตัวเราก็จะหายไปเลยไม่รู้สึกอะไร เราก็เลยไม่ปวด การไม่ปวดนั่นแหละเพราะอะไรเพราะสมาธิฌานมาช่วยเราเนี่ยไม่ให้ปวด ขึ้นชื่อว่าเราช่วยตัวเองไม่ได้ขึ้นชื่อว่าให้คนอื่นมาช่วยคนอื่นต้องมีอำนาจเกินเราอีก อะไรก็แล้วแต่ที่เราช่วยตัวเองไม่ได้ให้คนอื่นมาช่วยเราต้องเป็นหนี้เขาอีกแหละ นะ เหมือนเราเนี่ยไม่มีเงินเราไปยืมเงินเขาปุ๊บเราต้องเป็นหนี้เขาเลย เขาก็ต้องลากเราไปเกิดได้ เมื่อเขาใหญ่กว่าเรา ฉะนั้นเราบอกว่าไม่มีเงินแต่เราก็ไม่ยืมคุณหรอกเราจะตายด้วยของเราด้วยที่ไม่มีเนี่ย เราไม่พึ่งใครแล้วไม่เป็นหนี้ใคร ตายคาภาพตัวเองเจ็บหน่อยไม่เป็นไร ฉะนั้นเวลาขายคาภาพตัวเองเนี่ยมันอยู่ในสติมันต้องเจ็บแต่ความเจ็บนั้นน่ะถูกสติปัญญาของเราอบรมมานาน มันกลั่นกรองลดเหลือ 50% เอง ฉะนั้นเราจะเจ็บปวด 50% ทนเอาหน่อยพระพุทธเจ้าก็กล่าวว่ามีเวทนาเป็นที่สุดก็ให้รู้ว่าเวทนาเป็นที่สุด มีชีวิตเป็นที่สุดก็ให้รู้ว่ามีชีวิตเป็นที่สุดตายแล้วเดี๋ยวความตายของเราจะมาตัดความเจ็บปวดเราเอง อันนั้นฌานมาตัดความเจ็บปวดแต่อันนี้ความตายมาตัดความเจ็บปวดของเรา แสดงว่าเราพึ่งตัวเรา ใช้ความเจ็บปวดหายได้ด้วยตัวเอง เราไม่นี่เป็นหนี้ใคร เราจึงไม่มาเกิดอีก จึงไม่เกิดที่สุทธาวาส อันนี้จะเป็นเรื่องของสังโยชน์เบื้องบน ฉะนั้นเราจะไปดูปรินิพพานสูตรเนี่ยพระเจ้าจะเข้าฌานออกฌานเข้าฌานจะได้ออกเลย ไม่อยู่หรอกแต่ตอนเป็นเข้าได้เพราะเราเข้าแล้วเรายังไม่ตายมันก็ไปพรหมโลกไม่ได้ไง มันยังไม่ถึงคราวอ่ะเข้าได้นะก็ใช้ตอนเป็นเท่านั้นเขาเรียกว่าเป็นความสุขในปัจจุบัน แต่อนาคตไม่ต้องเอาไป เราจะตายด้วยความเห็นตัวเองแล้วดับ ความเจ็บปวดด้วยตัวเอง เวลาตายก็หายวูบเลย ปวดก็หาย สุดท้ายเราก็ ไม่ต้องไปพึ่งใครไม่เป็นหนี้ใคร ไปนิพพานหนึ่งนิพพานด้วยความเจ็บปวด เป็นเรื่องอัศจรรย์นะ ฉะนั้นพระเจ้าสอนให้ทำฌานแต่ก็สอนให้เป็นสังโยชน์นะ เราลองอ่านสังโยชน์เบื้องบนดูสิ รูปราคะอรูปราคะนะรูปราคะอรูปราคะ หมายถึงว่ายินดีในรูปฌานอรูปฌาน ทำไมเขาเรียกว่าราคะอีกอะในเมื่อคนนั้นเป็นพระอนาคามีแล้วจะกล่าวทำไมเรื่องราคะ คือคำว่าราคะเนี่ยเป็นศัพท์กลางนะถ้าหญิงและชายเนี่ยยินดีกันเขาเรียกว่ากามราคะ แต่ความเป็นหญิงเป็นชายหมดแล้วเนี่ย เรายินดีในฌานเขาเรียกรูปราคะอรูปราคะนะแปลว่าราคะแปลว่าความยินดี ยินดีในฌานก็เรียกว่ารูปราคะรูปราคะแต่หญิงชายหมดแล้วก็จริงคำว่าราคะต้องใช้ต่อไป นะ แต่หญิงชายเรียกว่ากามราคะ นะแต่ฌานเนี่ยรูปราคะอรูปราคะ ฉะนั้นเป็นสังโยชน์เบื้องบนที่ต้องละ มันก็กลายเป็นว่าฌานเนี่ยถึงแม้จะทำทีหลังก็ต้องทิ้งอยู่ดีมันเป็นทางของพรหมโลกตั้งแต่ต้นจนถึงปลายเลย เราจะเอาไปนิพพานไม่ได้ฉะนั้นจะมาถึงบอกว่าห่างไว้ห่างไว้อย่าเข้าถึงเวลาเข้าก็เข้าเลยก็จริงแต่ต้องทิ้งเขาซะอย่าเอาไป มันเป็นอย่างนั้นนะ ฉะนั้นเขามีสติปัญญามากเขาเก่งเราต้องเก่งเกินเขา ถึงจะเชื่อเฉือนกันได้ เพราะเรามีครูดีพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ฉะนั้นเราไม่เชื่อใครง่ายๆหรอก อย่าติดความสงบนะเพราะว่าพิจารณาร่างกายเนี่ยฌานเกิดเยอะมาก ทุกคนเลยเกิดมากกว่าเดิมอีกเราก็ทิ้งแล้วนะเดี๋ยวทำไมมาเกิดจัง นั่นหมายถึงเขากำลังมาลองเราว่าจะหลงเขาไหม แต่เราหลงระวังให้ดี นะ ยิ่งนิ่งยิ่งแช่นานยิ่งไปสบาย ยิ่งห่างไกลนิพพานไปเรื่อยๆอย่าลืมเขาตีเนียนนะเขาตีเนียนมาเขาตีด้วยความเนียนมากเราตายใจ นะฉะนั้นอย่าคิดว่าคนที่เจริญทางนี้จะไม่มีฌานโอ้โหมีเยอะ แต่เขาไม่ให้ค่าคนอื่นเนี่ยโอ้เขาชอบจะตายเรื่องฌาน เขาถือว่าคนยกนิ้วให้ทั้งนั้นเขาได้เข้าฌานได้แต่เราเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญเลยถึงได้เวลาเอาเนี่ยเราก็ยังไม่เอาเลย แต่ใช้ตอนเป็น เนี่ยเราหลอกใช้เขาหลอกให้เราเข้าไปอยู่ในความสบายนั้นแต่ตายเราทิ้งเขาเลย ไม่เอาไป แสดงว่าเขามัดเราไม่ได้เลย นะ